เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากความตั้งใจ ขอบคุณที่ร่วมทาง ขอบคุณที่ไม่เคยหยุดพัฒนา นี่คือวันที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มและพลังใจที่เต็มเปี่ยม เราคว้ารางวัลระดับประเทศด้วยพลังจากคนเบื้องหลังทุกคน
และบริษัทไฮไฟโอเรียนไทยจำกัดมหาชนค่ะ
PM primmiter AWARDS 2024 คือภาพสะท้อนของความทุ่มเทที่คุณสร้าง รางวัลนี้เป็นของพวกเราทุกคน ความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้เพราะคุณทุกคน ทุกยอดขายเกิดขึ้นจากแรงใจของคุณ เราขอบคุณจากใจที่คุณไม่เคยหยุดสู้เพื่อทีม ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราจะคอยช่วยเหลือคุณเสมอ ขอบคุณพนักงานขายทุกท่านที่ทำงานเคียงข้างองค์กรมายาวนาน
คือฮีโร่ของพวกเรา พวกคุณทำให้ลูกค้าประทับใจ และมีความสุขในแบรนด์ของ Aconatic นะครับ ขอให้พวกพี่และน้องๆของ PC ทุกคนตั้งใจทำงาน และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะครับ
ขอชื่นชมในความสามารถของพี่ PC ทุกๆท่านนะคะ พวกพี่คือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจและไว้วางใจในแบรนด์ของ Aconatic นะคะ พวกเราทางทีม service ก็จะคอย support ช่วยเหลือพี่ๆทุกท่านนะคะ เสมอมาแล้วก็เสมอไปค่ะ สู้ๆค่ะ
เป็นกำลังใจพนักงาน PC ทุกท่านนะคะ พวกคุณคือกำลังสำคัญทำให้บริษัทเติบโตและประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณที่ทุ่มเทและทำงานอย่างเต็มที่นะคะพวกเราเป็นกำลังใจพวกคุณนะคะ สู้ๆค่ะบ๊ายบาย
ก็คืออยากมาให้กำลังใจ PC ทุกท่านนะคะ ที่ทำงานอย่างเต็มที่และไม่ย่อท้อทุกท่านก็คือกำลังขับเคลื่อน และเป็นกำลังสำคัญในการทำงานให้เราดำเนินการอย่างราบรื่น และมียอดขายที่ดีขึ้นทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สู้ๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
ผมเชื่อว่า PC ทุกคนไม่ใช่แค่คนขายของนะครับ แต่พวกคุณคือหัวใจของแบรนด์นะครับ และวันนี้พวกเราจะสร้างความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ไม่เคยหยุดพัฒนา และเต็มที่กับงานทุกคนเราจะก้าวไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ สู้ๆครับ
ที่บริษัทเราเติบโตมาได้ทุกวันนี้นะครับก็ PC นะครับเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ แล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้บริษัทเติบโตจนถึงทุกวันนี้ครับก็ขอขอบคุณมากๆ
ขอบคุณที่ทำให้วันนี้เป็นไปได้ ขอบคุณที่พาเราก้าวสู่รางวัลระดับประเทศ และก้าวต่อไปสู่อนาคต การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งเดียวที่นิรันดร์ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะไม่มีการเติบโต และถ้าไม่มีการเติบโต โลกก็จะหยุดนิ่ง แต่ไม่ใช่กับพวกเรา ต่อจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Aconatic ของเรา ไม่ใช่แค่ก้าวใหม่ของแบรนด์ แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากหัวใจของทุกคนที่นี่ พนักงาน PC ทุกคนคือพลังที่ขับเคลื่อนทุกความสำเร็จ ขอบคุณที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจที่ไม่เคยหยุดเชื่อในเป้าหมายเดียวกัน เพราะทุกก้าวของพวกคุณคือแรงผลักดันที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้า พร้อมหรือยังที่จะเฉลิมฉลองทุกความสำเร็จของคุณ เตรียมพบกับงานแห่งเกียรติยศประจำปี 2568 Aconatic Best Sale Award 2025